สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากสาวๆของผมเช่นเคยนะฮะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะฮะ เพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่ผมจะบอกเลยนะ จากประสบการณ์ชีวิตผมตั้งแต่หนุ่มๆเด็กๆเนี่ยนะฮะ เวลามีแฟนสมัยก่อนเนี่ยนะฮะผมจะเจอสาวๆประเภทนี้เยอะมาก แล้วผมจะรู้สึกว่า ทำให้ผู้ชายเก็บกด แล้วเวลาเราเจอคนแบบนี้บ่อยๆเนี่ยนานๆนานๆสะสมสะสมเนี่ยมันทำให้เราหมดใจหมดกำลังใจที่จะคบกันหรือที่จะรักกันได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เวลาที่มีสาวๆมาปรึกษาผมเรื่องนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะแนะนำเนี่ยวันนี้ผมเลยเอามาพูดรวมๆให้คุณได้รู้ไว้ ให้ผู้หญิงได้รู้ไว้ เพราะมันเป็นนิสัยที่ผู้หญิงส่วนใหญ่มักจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่า อย่าวัดใจหรืออย่าท้าใจผู้ชายด้วยการ ท้าเลิกหรือบอกเลิกนะฮะอันนี้ไม่โอเคเลยนะครับไอ้คนเรานะฮะผมจะบอกเลยนะเป็นแฟนกันหรือเป็นสามีภรรยากันก็ตามเนี่ยนะฮะเวลาที่เราทะเลาะกันบางทีเรื่องจุ๋มจิ๋มเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยทะเลาะกันนิดเดียวแล้วก็แบบท้าเลิกอะนะฮะสาวๆบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นวิธีการเอาชนะผู้ชาย ยิ่งถ้ารู้ว่าผู้ชายรักคุณมากๆ หรือผู้ชายคนนี้ยอมคุณมากๆ คุณยิ่งรู้สึกเหนือกว่า แล้วพอเหนือกว่าพอมีปากเสียงกันนิดเดียว หรือมีทะเลาะกันเรื่องใหญ่ๆ หรืออะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยท้าเลิกละก็เลิกไปสิเลิกไปเลยเก็บเสื้อผ้าออกไปเลย เลิกกันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะผมบอกนะ วิธีการประชดประชันแบบเนี้ยมันเอาชนะได้จริงในช่วงแรกๆนะฮะครั้งแรกๆ คุณอาจจะเอาชนะได้พอคุณท้าเลิกคุณบอกเลิกเพราะคุณรู้นี่ว่าคุณถือไพ่เหนือกว่าเขายอมคุณเขาตามใจคุณเขาง้อคุณคุณงอนเก่ง คุณประชดเก่ง พอทะเลาะกันปุ๊บคุณท้าเลิก แต่ต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ยไอ้นิสัยพวกนี้มันจะสะสมในตัวคุณนะฮะมันเป็นนิสัยไม่ดีนะ ผมจะบอกให้มันจะสะสมอยู่ในตัวคุณ แล้วพอต่อไปเนี่ยแรก ๆ คุณอาจจะท้าเลิกในเรื่องที่ทะเลาะกันใหญ่ ๆนะครับพอต่อไปเนี่ยเรื่องนี้มันจะเล็กลงเล็กลง จนกระทั่งถึงใน feeling ที่ประมาณว่าแค่เรื่องไม่เป็นเรื่องอะเถียงกันนิดเดียวคุณก็ท้าเลิกแล้ว นะฮะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงปล่อยให้ตัวเราเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ผู้ชายบั่นทอนนะและผู้ชายที่เป็นแฟนคุณหรือที่เขารักคุณเนี่ยเขาจะสะสมไอ้ความรู้สึกไม่ดีหรือไอ้ภาพจำอันเลวร้ายที่ผมชอบสอนบ่อยๆเรื่องภาพจำเนี่ยมันจะสะสมเอาไว้และผลเสียมันจะตามมา3ข้อใหญ่ๆเลยนะฮะข้อแรกนะฮะการที่คุณบอกเลิกเขาบ่อยๆมันจะทำให้ไอ้คำบอกเลิกนั้นนะมันไร้ค่านะฮะเหมือนที่ผมบอกเลยช่วงแรกๆเขาอาจจะยอมเขาอาจจะกลัวเขาอาจจะกลัวการสูญเสียคุณไปเพราะว่า เขารักคุณมากเขายอมคุณเขาแคร์คุณมากแต่เมื่อไรก็ตามถ้าคุณใช้มุกนี้ถี่ๆซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยมันไม่มีความหมายแล้วแล้วเขาจะรู้ว่าที่คุณพูดมันไม่จริงถึงเวลาเดี๋ยวก็ดีกันถึงเวลาเดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นบางทีคุณจะเอาไปขู่ให้เขาทำอะไรหรือเอาไป โน้มน้าวใจให้เขาทำอะไรมันไม่สำเร็จแล้วหรือบางทีงอนเขาก็จะไม่ง้อแล้วหรือประชดประชันไปยิ่งสร้างความโมโหยิ่งสร้างความโกรธความเกลียดขึ้นไปอีกนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าทำนะฮะผมขอร้องสาวๆของผมเลยนะฮะเวลาทะเลาะกันนะฮะ เคลียร์กันด้วยวิธีการอื่นแต่อย่าใช้วิธีการบอกเลิกทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้อยากเลิกนะฮะมันจะเป็นผลเสียกับตัวผู้หญิงเองในอนาคตอย่างแท้จริงเลยอันนี้ผมบอกเลยนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยข้อแรกมันจะใช้ได้ไม่ได้ผลมันจะเป็นการบอกเลิกที่ไร้ค่าและผู้ชายก็จะไม่เห็นคุณค่าของการบอกเลิกนะครับมาถึงข้อ2นะครับไอ้การบอกเลิกผู้ชายบ่อยๆเนี่ยมันบั่นทอนจิตใจตัวผมเองเคยมีนะแฟนคนหนึ่งที่คบกันนานด้วยคบกันประมาณ 4-5 ปีทะเลาะกันทีไรบอกเลิกทุกครั้งนะฮะเรื่องเล็กก็บอกเลิกเรื่องใหญ่ก็บอกเลิกจนทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตัวผมเองไม่มีค่าเลยอ่ะเขาไม่ได้รักผมเลยเหรอเขาไม่แคร์ความรู้สึกผมเลยเหรออะไรเนี้ยอะไรหน่อยก็ทำเหมือนจะทิ้งกันไปเหมือนจะเลิกกันไปตัวเขาเองเขาอาจจะคิดว่าเขาถือไพ่เหนือกว่าเขาบงการชีวิตผมได้หรืออะไรเงี้ยแต่ในความรู้สึกผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมมันไม่ไร้ค่าผมมันไร้ค่าผมมันไม่สำคัญนะฮะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งนะฮะผมจะบอกเลยนะผู้ชายทุกคนไม่ว่าใครก็ตามนะถ้าคุณร้ายใส่เขาด้วยการบอกเลิกหรือการทำตัวข่มมากขนาดนี้นะฮะวันหนึ่งถ้ามันมีคนที่ดีกว่าหรือมีปัจจัยชีวิตตัวแปรใหม่ๆเข้ามาที่แบบให้คุณค่ากับคนของเรามากกว่าเราอ่ะเขาอาจจะไปได้โดยง่ายนะฮะหรือบางทีผู้ชายบางคนมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วระเบิดตุ้มขึ้นมาไม่ยอมเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยคดีพลิกนะเพราะคุณไม่ได้อยากเลิกเขาจริงๆไงคุณบอกเลิกเพราะประชดบอกเลิกเพราะอยากเอาชนะแต่พอวันหนึ่งผู้ชายตุ้มระเบิดแล้วอ่ะไม่ยอมแล้วอ่ะไม่ยอมอีกต่อไปแล้วเนี่ยทีนี้คุณจะกลายเป็นฝ่ายยอมเขาแล้วแล้วคุณจะทำอะไรไม่ได้เลยแล้วมันจะแย่ต่อความรู้สึกต่อกันและกันด้วยนะฮะอ่ะข้อสุดท้ายนะฮะข้อเสียของไอ้การบอกเลิกบ่อยๆนะฮะมันจะทำให้ผู้ชายหมดอารมณ์ทางเพศนะฮะเซ็กเสื่อมนะฮะ ไม่ใช่เสื่อม กับคนอื่นนะฮะเสื่อมกับตัวคุณนะครับเพราะว่าเวลาที่พอจะมีเพศสัมพันธ์กันทีเวลาที่จะมีอะไรกันทีเนี่ยไอ้คำที่คุณบอกเลิกเขาหรือไอ้ความรู้สึกที่รู้สึกว่าเอ้ยคุณไม่แคร์คุณไม่ให้ค่าเขาเนี่ยมันสะท้อนเข้ามาในใจมันอยู่นี่ในจิตใต้สำนึกเหมือนที่ผมเคยสอนไปแล้วมันเป็นปมฝังใจนะฮะทั้งที่บางทีตัวเขาไม่ได้อยากให้เกิดแต่ร่างกายมันปฏิบัติเป็นปฏิกิริยาโดยอัตโนมัติจากจิตใต้สำนึกทำให้เขาไม่แข็งตัวทำให้เขาแบบอ่อนๆแข็งๆอ่ะตอนแล้วรวมกันก็ยังแข็งดีอยู่กอดจูบอะไรกันพอจะสอดใส่อ่อนแล้วหรือบางทีมีเพศสัมพันธ์กันอยู่กลางคันสัก10นาที15นาทีอ่อนแล้วผู้หญิงบางคนก็งงเอ๊ะทำไมแฟนอ่อนๆแข็งๆสุขภาพก็ดีไม่ได้ป่วยอะไรไม่ได้นอกใจไม่ได้อะไรทำไมเวลามีอะไรกันทีเนี่ยชอบเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยบางทีลองนึกย้อนดูทะเลาะกันบ่อยหรือเปล่าทะเลาะกันแล้วท้าเลิกบ่อยๆหรือเปล่านะฮะไอความทรงจำหรือภาพจำอันเลวร้ายเนี่ยมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกผู้ชายมันก็เลยทำให้สมรรถภาพทางเพศที่เขามีต่อคุณนะฮะย้ำนะครับว่าต่อคุณนะฮะมันเสื่อมลงนะฮะแต่ถ้าเขาไปมีกับคนอื่นเขาอาจจะปึงปังหรือเขาช่วยตัวเองเขาอาจจะแข็งเหมือนเดิมดังนั้นผู้หญิงบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแฟนชอบไปแอบช่วยตัวเองไม่ยอมมามีอะไรด้วยชอบไปแอบอยู่ในห้องน้ำคนเดียวเปิดหนังโป๊หรือไปแอบทำตอนคุณหลับนอนอยู่ข้างๆแอบทำอะไรเงี้ยบางทีนึกย้อนดูตัวเรานิดนึงเราไปสร้างประเด็นอะไรที่มันเป็นปมที่มันน่าเบื่อหรือมันไป ไป กดเขามากเกินไปหรือเปล่าทำให้เขาไม่อยากมีเพศสัมพันธ์กับเราโดยที่เขาเองก็อาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับอ่ะสรุป3ข้อนี้นะฮะผลเสียต่างๆเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดกับสาวๆของผมนะครับถ้าใครรู้ตัวว่าใช้วิธีการเนี้ยในการเอาชนะผู้ชายหรือใช้วิธีการเนี้ยในการประชดประชันในการแสนงอนนะฮะผมอยากให้สาวๆของผมหยุดทำเถอะครับมันไม่มีผลดีทั้งต่อตัวคุณเองและกับแฟนของคุณด้วยแล้วก็ที่สำคัญต่อความรักของคุณนะครับมันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันจืดจางแล้วเรื่องเซ็กมันจะห่างหายมันจะเสื่อมสภาพลงนะครับ ใครที่อยากจะรู้วิธีการบำบัดในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงที่มันเริ่มจะอย่างเงี้ยทะเลาะกันบ่อยๆเริ่มมีความร้าวฉานเริ่มมีความน่าเบื่อไม่รู้จะปรับตัวปรับทัศนคติยังไงเนี่ยนะฮะผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ของผมชื่อว่า Fin Therapy นะฮะคอร์สเนี้ยจะช่วยบำบัดเรื่องบนเตียงให้คุณไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านไหนก็ตามนะครับจะทำให้สาวๆของผมเนี่ยรู้วิธีในการปรับความคิดของตัวเองในการปรับตัวในการเพิ่มเทคนิคแล้วก็ทำให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันบรรลุเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ใครที่มีปัญหาจากการห่างเหินนะฮะแฟนไม่ค่อยทำการบ้านแฟนไม่ค่อยมีเพศสัมพันธ์หรือว่ามีแล้วไม่ถึงจุดสุดยอดผู้ชายไม่เสร็จผู้หญิงไม่เสร็จเนี่ยไอ้คอร์สเนี่ยผมกลั่นกรองมาแล้วจากประสบการณ์ชีวิตผมนะครับว่ามันจะสามารถช่วยคุณได้ให้คุณบรรเทาผ่อนร้อนให้กลายเป็นเย็นหรือผ่อนหนาวให้กลายเป็นอบอุ่นร้อนรุ่มวาบหวิวขึ้นมาได้นะครับสนใจนะฮะดูผมอยู่ใน Facebook ติดต่อมาได้จากลิงก์ไลน์ด้านบนนะฮะใน YouTube ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ด้านล่างนะครับหรือพิมพ์อันนี้ก็ได้นะครับ @trainervic นะครับรายการ Secret Room จะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงทาง Club gig นะครับอ่ะใครมีคำถามอะไรก็เดี๋ยวไลน์มาคุยกันวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วเจอกันครับ เวลามีบทรักคุณสัมผัสถึงคำว่าจุดสุดยอดหรือเปล่าครับคำว่าฟินเป็นยังไงเสร็จเป็นยังไงถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสถึงความรู้สึกนี้ Fin Therapy มีคำตอบให้คุณนะครับ คอร์สใหม่ของผมคอร์สนี้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้สาวๆและคนรักของคุณ ได้นำพาบทรักของทั้งสองคนให้เสร็จจนถึงขั้นสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนวดน้องเคในท่าต่างๆผมคัดสรรท่าทางในการนวดมากถึง 20 ท่านะฮะรวมไปถึงเทคนิคในการใช้ปากทำ oral sex ให้ผู้ชายนะครับทำยังไงให้เขาถึงจุดสุดยอดคาปากของคุณนะครับใน Fin Therapy จะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆสาวๆคนไหนที่เสร็จยากเวลามีกิจกรรมรักเนี่ยจะนำพาตนเองไปถึงจุดสุดยอดได้ยังไงนะฮะผมรังสรรค์บทเรียนขึ้นมาให้สาวๆรู้จักสัมผัสเล่นกับตัวเองนะครับทั้งจากการใช้มือการใช้อุปกรณ์ของเล่นต่างๆผมจะสาธิตให้สาวๆดูแบบละเอียดชัดเจนทำให้ดูกันเลยทีเดียวนะครับหรือแม้แต่ท่ารักนอกระบบนะฮะ ถ้ารัก outdoor ในรถทำยังไงในห้องน้ำทำยังไงผมเอามาฝากกันในท่าต่างๆให้คุณได้นำมาบำบัดความรักของคุณให้มันสดใสซาบซ่านขึ้นกว่าเดิมนะครับปัญหาของคนรักที่เคยนอกใจแล้วกลับมามีเซ็กกันใหม่ไม่ได้นะฮะจะแก้ไขยังไงให้คุณสองคนเนี่ยคืนดีกันแล้วและสามารถไปมีเซ็กกันได้เหมือนเดิมรวมไปถึงคู่รักที่ passion กำลังจะหมดนะฮะมีวิธีการปรุงแต่งให้ passion มันคึกคักสดใสขึ้นมาใหม่ได้ยังไงนะฮะผมจะอธิบายในทุกบทเรียนทั้ง10บทเรียนเนี่ยอย่างละเอียดเป็นแบบฝึกหัดให้คุณทำไปพร้อมๆกับสิ่งที่ผมอธิบายและสอนคุณนะครับถ้าสาวๆคนไหนไม่เคยสัมผัสคำว่าถึงจุดสุดยอด ฟินเทอราปี จะบำบัดให้คุณเสร็จถึงขั้นสุดครับแล้วเจอกันครับ